มึงพูดทุกอย่างที่มึงรู้มาเหอะนะ ก่อนที่มันจะแย่ไปมากกว่านี้
นาคร บอกเรื่องปฐมกาลที่รู้มาเถอะ
มึงฆ่าท่านรองเพื่อปกป้องมันไม่ใช่เหรอ ฮะ
เรื่องท่านรองอะ ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมไม่มีทางเลือกจริงๆ
มึงจะไปปกป้องคนเลวๆงั้นทำไมวะฮะ แม่งเอ้ย มึงไม่พูดแล้วกูจะช่วยมึงยังไงเนี่ย
พี่พูดออกมาเถอะ อย่าให้มีใครต้องตายอีกเลยนะพี่
ตกลงมึงจะพูดความจริงเกี่ยวกับปฐมกาลได้ยังอะ เฮ้ยมึงพูดหน่อยดิวะ ถ้าเกิดพวกกองปราบมากูช่วยอะไรมึงไม่ได้แล้วนะ มึงไม่ไว้ใจกูเหรอวะ ฮะ
ขออนุญาตครับ เรามารับตัวเขาครับ
ผมขอเวลาอีกหน่อยนะครับ
คดีนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของพวกคุณแล้วครับ เซ็นเอกสารด้วยครับ จ่าคุมตัว
ครับ
พี่โอเคปะเนี่ย
นาคร พวกเราอยากให้รู้เอาไว้นะ ว่าพวกเรายังรัก แล้วก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างนายเสมอ
พี่ ถ้าเกิดพี่ยังเห็นว่าพวกเราเป็นพี่น้องกันอยู่ ผมก็อยากจะขอให้พี่รีบรับสารภาพ แล้วก็บอกความจริงเร็วๆนะ
ฉันรู้ว่ามันเจ็บปวดนะ แต่นี่ก็ทำเพื่อเขามามากพอแล้วอะมันถึงเวลาที่นายต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะ พูดความจริงมาทั้งหมดเถอะนาคร
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย